สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับปอยนัวครัวแซ่บนะคะ มื้อนี้มาพบกับเมนูนึ่งเห็ดนางฟ้ากับแจ่วเจแซ่บๆนัวๆกันค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาเบิ่งก่อนค่ะว่าวัตถุดิบมีหยังกันแน่ อ่า วัตถุดิบของปอยก็จะมีแค่สองอย่างนะคะ มีเห็ดนางฟ้ากับผักอีตู่หรือที่เอิ้นกันว่าแมงลักค่ะ ต่อไปเลยค่ะ อ่า เราก็นำเห็ดนางฟ้าที่ล้างทำความสะอาดแล้วนำมานึ่งนะคะ ก่อนนึ่งปอยจะใส่ผักอีตู่ลงไป อ่า ก่อนนะคะ อ่า เมื่อใส่ผักอีตู่ลงไปแล้วก็เอาเห็ดนางฟ้าที่เตรียมไว้ลงมาใส่ซึ่งได้เลยค่ะ ตอนนึ่งปอยจะยังทันได้ปรุงเครื่องนะคะ จะไปปรุงเครื่องหลังจากที่นึ่งเห็ดเสร็จแล้วค่ะ อ่า เห็ดนางฟ้านะคะปอยจะเลือกดอก อ่า กลางๆค่ะ จะบ่เลือกดอกใหญ่เกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะ ดอกกลางๆกำลังกินพอดีแซ่บเลยค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ กำลังพอกินแซ่บค่ะ เมื่อใส่ อ่า เห็ดนางฟ้าลงไปแล้วก็เอาผักอีตู่ อ่า ใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ จัดระเบียบผักอีตู่แหน่จักหน่อยค่ะ อ่า เมื่อเตรียมเห็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำเห็ดมานึ่งได้เลยค่ะ ในการนึ่งเห็ดนางฟ้านะคะ ปอยจะนึ่งทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีค่ะ อ่ะ เมื่อครบสิบนาทีแล้วนะคะ เราก็จะได้เห็ดนางฟ้าหน้าตาประมาณนี้ค่ะ อ่า ต่อมาเลยค่ะ นำเห็ดนางฟ้านะคะ ที่นึ่งเสร็จแล้วมาเทออกใส่ชามเพื่อที่จะปรุงเครื่องได้เลยค่ะ อ่า ตอนที่เราปรุงเครื่องต้องปรุงตอนที่ อ่า นึ่งเสร็จใหม่ๆร้อนๆนะคะ อ่า ปอยจะใส่รสดี อ่า ลงไปนะคะ ตามชอบเลยค่ะ จะเป็นรสดีหรือฟ้าไทยเจก็ได้นะคะ สามารถใส่อิหยังก็ได้ค่ะ อ่า มักน้อยมักหลายใส่ได้ตามความต้องการเราเลยนะคะ พอใส่แล้วก็คนไปคนมาค่ะ เพื่อที่จะให้ อ่า รสดีของเราละลายค่ะ อันนี้จะเป็นเคล็ดลับเฉพาะตัวของปอยเลยนะคะ อ่า ปอยจะชอบปรุงหลังจากที่นึ่งเห็ดเสร็จแล้วค่ะ อ่า เพราะว่าจะเฮ็ดให้รสชาติแซ่บนัวค่ะ ลองชิมเบิ่งนะคะ หลังจากปรุงเสร็จแล้วค่ะ อ่า คันรสชาติถูกปากถูกใจแล้ว ต่อไปก็ไปเฮ็ด อ่า แจ่วเจกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปลาแดกเจที่เฮ็ดเองนะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ อ่า ต่อมาเลยค่ะ เราก็มาปรุงกันได้เลยค่ะ อ่า นี่จะ นี่จะเอิ้นว่าโตปลาแดกค่ะ อาจจะใส่เห็ดนางฟ้าในการเฮ็ดนะคะ กลิ่นหอมหอมค่ะ รสชาติก็แซ่บแซ่บค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปปอจะ อ่า มาพาเฮ็ดปลาแดกเจกันนะคะ อ่า ใส่ลงไปเลยค่ะ ปอยมักฉีกโตปลาแดกก็จะใส่ อ่า ตอนปลาแดกหลายๆเลยค่ะ กลิ่นหอมถูกใจปอยมากๆเลยค่ะ อ่ะ ใส่ลงไปค่ะ ต่อมาเลยค่ะ ใส่พริกผงลงไปเลย มักเผ็ดหลายก็ใส่เผ็ดตามมักได้เลยนะคะ อันนี้ก็ผงนัวค่ะ ใส่ลงไปตามชอบเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ใส่บักนาวลงไปได้เลยค่ะ อ่ะ คนเพื่อที่จะให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันนะคะ โอ้ย กลิ่นหอมยั่วยวนมากเลยค่ะ ปลาแดกของเรา อ่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งกับผักชีไทยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ คนอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้วก็ลองเอาเห็ดนะคะ มาชิมเบิ่งรสชาติ รสชาติถูกปากถูกใจแซ่บมากๆเลยค่ะ อ่ะ ปอยก็ขอโตไปกินนึ่งเห็ดนางฟ้ากับแจ่วเจแซ่บๆนัวๆก่อนเด้อค่ะ ผู้ใดอยากก็มากินนำกันกับปอยได้เลยค่ะ สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ ที่สำคัญแจ่วแซ่บมากๆเลยค่ะ สำหรับมื้อนี้ปอยก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมปอยนัวครัวแซ่บนำกัน จะหากว่ามักหรือถูกใจคลิปนี้ปอยก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ปอยได้เฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ